พี่ปุ้ย
จ้า
กลับมาเจอกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมกับรายการคุยไม่มีกั๊กครับ
จ้า เราไม่กักแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมีเรื่องราวของ ลูกชายแห่งชาติ
ครับนั่นก็คือน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับพอบอกว่าลูกชายแห่งชาติก็หลายคนทราบแล้วนะครับว่าต้องเป็นเขาคนนี้แน่นอนไรอัลนะครับ
มาบอกกัน ใช่ น้องไรอันแน่นอน น้องเขาเรียนจบแล้วนะ
ล่าสุดเรียนจบแล้วด้วยนะ
ใช่จบอะไรที่ไหนยังไม่บอก
ยังไง นะฮะแต่เขาดีใจไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดต
<laughs> ดีใจไว้ก่อนบอกให้ดีใจไว้ก่อน
นะครับ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะ
โอ้โหอากาศร้อนมากพี่คือแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วไปเจอข่าวข่าวหนึ่งเขาบอกว่าห้ามอาบน้ำเย็นห้ามดื่มน้ำเย็นจะทำให้เป็นนู่นเป็นนี่มันจริงไหม
ทำให้ช็อกทำให้หมดสติ
เออ มันจริงไหมเนี่ย
มันเขาบอกมานะ
ครับ
อันนี้เขาต้องเรียกว่า พวกป้าๆทั้งหลายเขาก็จะส่งกันไปในไลน์
อืม อ๋อ
เขาก็จะบอกเลย
อารมณ์เหมือนมีการแชร์ต่อๆกันไปในโซเชียล่แหละโดยเฉพาะไลน์นี่มันเข้าถึงง่ายมากนะ
ใช ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เออ
อย่างแม่ฉันที่บ้าน80กว่าแล้วเขาก็นั่งดูไลน์แล้วก็มาบอกอยู่ดีๆก็เดินมาปุ้ยปุ้ยห้ามอาบน้ำเย็นนะ
ครับ อืม อืม อุ้ย เหรอ
เราก็อ้าวทำไมแม่มันร้อนไม่อาบน้ำเย็นแล้วให้ทำไงอาบน้ำร้อนก็ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ดีเปลืองไฟด้วย
อืม อืมเออ
<laughs> นะแม่เขาบอกไม่ได้เขาบอกว่าถ้าอาบน้ำร้อนหรือว่าดื่มถ้าอาบน้ำเย็น
อ่ะ
จะทำให้หมดสติง่าย
เอาเหรอ
ใช่แล้วก็เส้นเลือดจะตีบนะจะเป็นลมสลบอยู่ในห้องน้ำจะอาบน้ำบอกแม่ก่อนนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวแม่นี่แม่จะเป็นอย่างนี้เลยนะ
อืมอืม ครับ
เราก็บอกมันไม่จริงแม่
มันไม่จริงนะแล้วก็ไม่ควรแชร์ต่อ
ใช่มันเป็นข่าวมั่วค่ะ
เออ ครับ
ข่าวมั่วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบอกคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุงคุณอาคุณน้า
อืม ครับ
บอกให้หมดนะว่าอันเนี้ยมันเป็นข่าวมั่วแต่ถ้าจะถามว่าให้ดื่มน้ำเย็นที่แบบเย็นเจี๊ยบเลยอย่างที่เราเคยบอกไปว่ามันก็จะเป็นการปรับสภาพไม่ได้
ครับ
สำหรับบางคนเนี่ยอากาศในตัวเย็น
อืม
ข้างนอกร้อน
ครับ
มันก็จะทำให้รู้สึกเสียวจี๊ดๆนะอันนี้ก็
อืมอืมอืม
คือร่างกายเราปรับสภาพให้มันอยู่ในอากาศปกติไม่ได้นั่นเองนะคะแต่ปกติของไทยเราตอนนี้คือร้อนถึงร้อนมาก
ครับ อืม
ส่วนต่างจังหวัดก็ระมัดระวังกันด้วยเพราะว่าพายุฤดูร้อนเข้าหลายจังหวัดเลยส่วนทางใต้ก็ได้ข่าวมาว่ามีน้ำท่วมด้วยนะก็ส่งกำลังใจไปให้กับทางใต้กันด้วยก็แล้วกันสำหรับคนที่บอกว่า
อืม
ดื่มน้ำร้อนได้ไหมดื่มน้ำเย็นได้ไหม จะให้ดื่มน้ำยังไง
ครับ
ก็เขาบอกว่าให้ดื่มน้ำอุณหภูมิปกติ
อืม
นะก็คืออุณหภูมิห้องอย่าดื่มน้ำเย็นจัดอย่าดื่มน้ำแข็งแต่ถ้าถามพี่ปุ้ยนะพี่ปุ้ยว่าดื่มได้นะอาม
ครับ อืมอืมอืม
แต่ อย่าแบบดื่มอึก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 อย่างนี้ไม่ดีเพราะว่ามันทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทัน
อืม ครับ อืม
เราก็ใช้จิบจิบเอา
อืม
นะจิบจิบเอานิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็จิบบ่อยๆอย่าง แม่พี่ไปหาหมอ อยู่ดีๆหมอบอกว่าป้าต้องดื่มน้ำเยอะๆนะ
อืม
เพราะว่าตัวเนี่ยอุ่นๆคืออุ่นๆนี่ไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่เหมือนกับแบบว่าเขาอะเป็นคนที่
ครับ
อุณหภูมิร่างกายมันสูง
อืม
เพราะว่าอากาศมันร้อน นั่นเองนะคะเขาก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็อย่าลืมดูผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านด้วยนะคะบางทีก็เดินไปจับตัวเขานิดนึงบางทีก็เดินไปถามเขากินน้ำยังแน่นะคะ
ครับ
ก็ทำให้ เขาเนี่ยได้ ดื่มน้ำแล้วก็ลดอุณหภูมิในร่างกายเขาด้วย
อืม ครับ
นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
นะ
ดื่มน้ำเย็นขณะที่ร่างกายอุณหภูมิปกตินี่เขาบอกแล้วนะว่า
อืม ไม่ต่างจากการดื่มน้ำเย็นทั่วไปใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ดื่มน้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นไม่ได้มีผลโดยตรงต่อโรคหลอดเลือดสมองด้วยนะ
ค่ะ
ฟังไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าอาบหรือล้างเท้าด้วยน้ำเย็นเนี่ยไม่อันตรายถึงชีวิตเพราะร่างกายเราเนี่ยมีผิวหนังที่คอยปรับอุณหภูมิอยู่แล้ว
ค่ะอันนี้ไม่ว่าจะหน้าร้อนหรือหน้าหนาวนะถ้าเกิดว่าเราอาบน้ำเนี่ย
อืม ครับ
ราดที่เท้าก่อนแล้วค่อยๆไล่ขึ้นมา
ครับ อืม
มันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับตัวได้เต็มที่นั่นเองค่ะ
ครับ นะอันนี้เอามาฝากกันนะครับแต่ต่อจากนี้ไปนะฮะเป็นข่าวที่แม่ๆรอคอยลอยคอกันนะฮะเป็นเรื่องราวขอ
ฝากไว้ <laughs> ลอยคอกันเลย
งไรอัลกาจบัณฑิตครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับเพราะว่ายังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขึ้นภาพก่อน
ค่ะ อุ้ยหล่อนะ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวภาพมาละ
เออ
อันนี้คือจะต้องบอกว่าล่าสุดนะครับเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้ว
ค่ะ อืม
ไรอัลกาจบัณฑิตได้มีการโพสต์ภาพใส่ชุดสวมชุดคลุยถ่ายรูปจบนะฮะเรียนจบแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นะฮะเราก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ยินดีด้วย
แต่เรียนจบที่ไหนอะไรยังไงนี่เลยน้องไรอันนะครับก็จบการศึกษาแล้วนะจากสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์คณะวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
โอ
ปรบ้มือสิครับเราอะไร
ปรบมือ นี่
ยินดีด้วย
ลูกของแม่ลูกใครใครก็รัก
หล่อมากดูสิสวมชุดคลุยแบบสง่างาม
นี่
นะฮะทีเนี้ย ตัวของไรอันเองได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยนะครับพร้อมกับภาพสวมชุดครุยว่ายังไงนะพี่ปุ้ย
ค่ะ เขาบอกว่าเพื่อนในคลาสรอแป๊บกำลังซื้อพวงมาลัยไปไหว้จบแล้วโว้ย
โอ้โหเยอะมากโว้ยยาวด้วยนะ
<laughs> ไว้ยาวเลยนะคะโคตรเหนื่อยเลยทั้งเรียนทั้งร้องเพลงเครียดสอบก็ตกเพื่อนๆก็ไม่ค่อยได้เจอ
นะฮะ ครับ อืม
แต่ดีที่อาจารย์บางรายวิชายังพอเข้าใจเรา
ครับ
ขอบคุณจากใจจริงๆครับนี่ น้องก็พิมพ์ผิดนะ
ขอบคุณ ขอบคุณป้ากับแม่ใช่ไหมป้ากับแม่ป้ากับแม่โทษทีตาไม่ค่อยดี
ใช่ใช่ ค่ะ
<laughs> ป้ากับแม่นะที่คอยปลอบคอยให้กำลังใจให้ข้อคิดและ
<laughs>
ที่ส่งหนูเรียนจนจบขอบคุณกำลังอะไรนะดวงกำลังดวงน้อยๆนะ
น่าจะเป็นกำลังใจดวงน้อยๆนะคะ
กำลังใจ ดวงน้อยๆที่คอยเป็นแรง support ในวันที่ถอดใจนะฮะ
ค่ะ หนูเรียนไม่เก่งหรอกนะหนูอาศัยเอาตัวรอด
ครับ อืม
วันนี้ทำตามสัญญาแล้วนะปริญญาที่ป๊ากับแม่เฝ้าคอย
อืม
ขอบคุณทุกๆแรงใจครับ
ครับ
เอาจริงท้อแท้มาก
อืม
จะดรอปก็หลายครั้ง
หลายครั้งครับ
เพราะมีปัญหาหลายรอบ
ครับ
เบื่อต้องมาเครียดมาคิดมากแต่สุดท้ายใจเราล้วนๆรับ น่าจะปีหน้านะครับเดี๋ยวยังไงชี้แจงวันนี้เอารูปมาฝากก่อนครับ
อ๋อ อืมนะฮะ
ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ
ครับ
ก็เอารูปหล่อๆนะคะที่สวมชุดครุยมาฝากกันแต่ว่าการที่จะเข้าพิธีประสาทปริญญาเนี่ยก็
อืม
รอปีหน้า
ครับนะฮะก็ต้องบอกว่าพอหลังไรอัลกาจบัณฑิตได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวออกไปแล้วเนี่ยนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็มีการแม่แฟนคลับนะครับมีการแชร์ไป500กว่าครั้งแล้วก็เข้ามา
นะคะ ค่ะ โอ้
คอมเมนต์ 4,000 กว่าคอมเมนต์เลยนะ
โอ้
โอ้โหเป็นการคอมเมนต์แสดงความยินดีและเพื่อนในวงการเพลงอะฮะอย่างการทัศนะนี่รุ่นพี่เนี่ยก็มายินดีด้วยครับน้องชาย
ค่ะ
นะอย่างแม่แก้วมณีทรัพย์อันนี้ต้องเรียกแม่หรือพี่ดี <laughs> แก้วมณีทรัพย์ก็แล้วกันบอกดีใจด้วยนะคะคนเก่งนะฮะแล้วก็น้องหมิวเขมจิรานะครับอันนี้ศิลปินร่วมค่ายครับบอกว่าเก่งมาก
ค่ะ นี่นะคะ จ้า
น้ำเตยครับไทดอลมิวสิกบอกว่ายินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
นะคุณแม่ของไรอันครับก็ไม่พลาดที่จะมาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าขอบคุณหนูที่อดทนและไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค ทั้งหลายรักและภูมิใจในตัวหนูที่สุดลูกชายคนโตนะฮะ
โอ้โห แม่ก็เป็นปลื้มดิ
ครับ
ตอนแม่ของอาร์ม
อืม
ตอนที่อาร์มเรียนจบ
โอ
แม่ห้น้าบาน
หน้าบานมาก
<laughs> พ่อหน้าบาน
โอ้อาร์มก็หน้าบาน
<laughs>
<laughs> คือดีใจมันเป็นที่สุดของความภาคภูมิใจในครอบครัวแล้วไง
ใช่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าเรียนให้จบเอาไว้
อืม ครับ
ก็ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตอย่างหนึ่ง
ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าโถเรียนไปทำไม
นะ
เรียนไปแล้วก็ไม่ได้ทำตามวิชาที่เรียน
อืม
บางคนเรียนคอมพิวเตอร์แต่ว่าไปขายของออนไลน์
อะไรอย่างเงี้ย
นะ
จริงๆแล้วมันเป็นเกียรติประวัติของครอบครัวด้วยนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ต้องแบบมีโอกาสก็เรียนไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ตอนนี้ก็อย่างมันก็จะมีมหาวิทยาลัยที่เปิดอย่างมสธอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องเข้าชั้นเรียน
ค่ะ
รามคำแหงด้วยไหม
รามคำแหง
อืม
รามคำแหงเขายังมีนะ
ยังมีบ้างที่เข้าชั้นเรียนอืมครับ
ยังมีบ้างที่เข้าชั้นเรียน นะคะแต่มสธนี่จะมีเฉพาะวิชาที่ปฏิบัติ
วิชา บางวิชาใช่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็สนุกดีได้เพื่อนหลากหลายนะครับคุณพ่อด้วยนะคุณพ่อมาคอมเมนต์ด้วยนี่
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อบอกว่า
นี่
เก่งมากๆที่สุดเลยครับลูกพ่อเห็นไหม
โอ้นี่
ใคร
นักร้อง
รุ่งสุริยาเหรอฮะ
รุ่นพ่อเอ๊ะรุ่นพี่
โอ้ย รุ่นพี่ <laughs> ยินดีด้วยครับไรอันนะฮะ
เอ๊ะคุณลุงเขาจะมา
นั่นน่ะสิ
<laughs> มองแรงกับพี่ปุ้ยไหม
นั่นแหละนี่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับค่ายเพลงก็มาคอมเมนต์บอกว่ายินดีนะคะไรอันคนเก่งมากๆเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หนุ่งหนิงคงสุพรรณใครเอ่ยนะบอกดีใจด้วยครับน้องชายคนเก่งนะครับ
โยงสดชื่นเขาก็บอกว่าดีใจด้วยครับ
นะฮะแล้วก็สุนารีราชสีมายินดีด้วยนะลูกนะฮะ
นี่โอ้โห โอ้โห นี่ในวงการมากันเพียบเลยนะ
มากันหมดวงการแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> น่าจะหมดวงการเลยล่ะ
เนี่ย
ดูไปเรื่อยๆเจอใครอีก้
อันนี น่าจะเป็นพี่เดือนนะผู้บริหารค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดบอกว่ายอมในความอดทนและต่อสู้จะอยู่และเห็นในทุกช่วงเวลาเข้าไปเช้าไปเรียนเย็นต้องไปงาน
ค่ะ เช้าไปเรียน ค่ะ
จะวนอยู่แบบนี้ตลอดดีใจที่หนูทำสำเร็จ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็มาถึงดีใจกับครอบครัวหนูด้วยนะครับวันนี้ดีใจและภูมิใจด้วยตัวหนู
ภูมิใจในตัวหนู
ในตัวหนูสุดๆใช่ไหมสุดยอดเก่งที่สุดตลอด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะไม่รู้ก็ตาไม่ค่อยดีนะ
ที่สุด <laughs>
ที่สุดนะ <laughs> แล้วก็อีกเยอะเลยนะ
อีกเยอะเยอะเยอะมาก
พี่ปุ้ยนะฮะ โอเคก็อ่ะยินดีด้วยก็การสำหรับไรอันนะที่จบการศึกษาแล้วทีเนี้ยก็เหลือวันที่รับปริญญา
ค่ะ รับปริญญา
นะครับ
ค่ะ
ก็อ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยก็รอกันต่อไปนะครับ
อุ๊ยอุ๊ยนี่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 
อะไรอีกโอ้
นี่ชอบรูปนี้
<laughs> เดี๋ยววันก่อนครับ
<laughs> ค่ะ
แจ็คสันหวัง
นะตอนนี้เขยไทย
นะเขามาไทย ใช่เขามาไทยและเนี่ยเขามาบ่อยมาก
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ทีนี้มีโอกาสไปอัดรายการที่ Workpoint
เขาจะมีคอนเสิร์ต GOT7
ที่ไทยใช่ไหม
ที่ไทย
เร็วๆนี้เขาก็เลยมาสำรวจก่อนหรือเปล่า
เร็วๆนี้ เขาก็เลยมาแบบว่ามารอที่จะเล่นคอนเสิร์ตก็มาซ้อม
ซ้อมนู่นนี่นั่นไป
แล้วก็มาอยู่ให้ชินกับอากาศร้อนๆแบบนี้
แบบนี้นะฮะก็ตอนนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเป็นภาพล่าสุดเลยที่ไรอันได้มีการถ่ายคู่กับแจ็คสันหวัง
ค่ะ เออ
ซึ่งแจ็คสันหวังเนี่ยเขาไปอัดรายการทาง Workpoint ด้วย
หลายรายการเลยก็รอติดตามชมก็แล้วกันนะคะ
นะใช่ นะก็มีออกอากาศบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ย ภาพที่ไรอันโพสต์คู่กับแจ็คสันหวังเป็นอิริยาของแจ็คสันหวังสวัสดี
เออ
สวัสดีกล้องอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ
แล้ว ไรอันก็ยิ้มสวยยิ้มหวาน
ไรอันสวัสดีไม่ได้เพราะมือต้องกด <laughs> มือถือโทรศัพท์อยู่เซลฟี่กันอยู่ค่ะ
มือถือกล้อง ถ่ายแบบเซลฟี่ เซลฟี่นะฮะแล้วไรอันมีการโพสต์แคปชั่นไว้ว่าแต้มบุญหมดละพี่แจ็คสันหวังกับอั้นสิ้นหวัง
ค่ะ <laughs> สิ้นหวังยังไงเนี่ยเพิ่งจะเรียนจบกันมาหมาดๆนี่
แต่ก็มีหลายคนนะพอเห็นภาพดังกล่าวก็มาคอมเมนต์กันบอกว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้เหมือนพี่ปุ้ยเลย
ทำไม
อ้าย
อุ้ย <laughs>
<laughs> คุณอารีรัตน์ <laughs> เหมือนพี่ปุ้ยเลยเนี่ย
ออยเลอร์ไทดอลมิวสิกนะฮะอารีรัตน์เนี่ยนะครับศิลปินแล้วก็มี
ค่ะ
คุณมินตรานะครับบอกหล่อทั้งสองพี่น้องครับนะหล่อแพ็คคู่เลยพี่แจ็คน้องอั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ คุณป๊อปปี้ปรัชญาลักษณ์ไมทองคำบอกโอ้
อ่า โอ้
ต้องทำยังไงเสียงไง
<laughs> โอ้
โอ้ เออ
นะ
ครับแล้วก็มีน่ารักที่สุดเลยพี่แจ็คสันหวังกับไรอันยังมีหวังอ๋อยังมีหวังนะของแม่แม่
ไรอันยังมีหวังของแม่แม่นี่ค่ะ
ยังไม่สิ้นหวังนะครับความหวังยังรออยู่ข้างหน้าแต้มบุญยังเหลืออีกเยอะเลยความหล่อน่ารักของลูกอั้นไม่แพ้ดาราเมืองนอกนะฮะและเลย
ค่ะ
แล้วก็อะไรยืนคู่กันความหล่อเท่
ยืนคู่กัน ความหล่อเท่น่ารัก
น่ารักของลูกของแม่แม่เทียบติดดาราเมืองนอกแบบ100%เลยนะ
เทียบติดเทียบได้เทียบได้ ค่ะ
ต่อสิพี่ปุ้ย
เต็มไปโลด 100% เต็มไปโลดเลยเยี่ยมเลยลูกอั้นได้ยืนคู่กับแจ็คสันหวัง
อืมครับ ครับ
ลูกอั้นคือความหวังของแม่แม่ FC นะครับ
อืม
ถึงยังไงอั้นก็ยืนหนึ่งอยู่ในหัวใจของแม่แม่และ FC ทั่วประเทศ
ครับ อ่า
ไม่มีเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับแต่ภาพนี้น่ารักมา
อืม อืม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 ครับ
กมาก แม่แม่ชอบที่สุดขอให้ลูกมีความสุขในทุกๆวันและในทุกๆเรื่องนะครับรักที่สุดคนเดียวในดวงใจของแม่แม่นี่คุณชวีวันชวีวัน
โอ้ ครับ อ่า
บอกมา
ก็ถือว่าเป็นข้อความบางส่วนก็แล้วกันนะฮะที่
ค่ะ
แม่ๆเข้ามาคอมเมนต์กันแบบล้นหลามเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นภาพแห่งความน่ารักความประทับใจความชื่นชมอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า
เออ ค่ะ
โพสต์ดังกล่าวเนี่ยกวาดคอมเมนต์อย่างว่า900กว่าครั้งด้วยกันแล้วก็แชร์ไป140ครั้งนะครับ
ค่ะ
โอ้ยคอมเมนต์อีกเอ้ยไม่ใช่สิกดไลค์กดไอ้เนี่ยกดไลค์อะเนาะเป็นหมื่นเลยนะ
กดไลค์กดไลค์ ค่ะกดไลค์กดหัวใจมากันรัวๆอืม
อ๋อ หัวใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมารัวๆนะครับเป็นหมื่นเลย
ค่ะ
ก็นะจะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้หวังว่าแม่ๆแฟนคลับคงจะชื่นชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนี่จะว่าจะถามตั้งแต่ต้นชั่วโมงแหละ
ครับ ยังไง
เสื้ออะไรเนี่ย
อ๋อเสื้ออะไรทำไมไม่ใส่เสื้อรายการจะคุยไม่มีกั๊กแทน
เสื้ออะไร นั่นน่ะสิ
อันนี้ฮะภูมิใจนำเหนอเลย
<laughs> อันนี้ นำเหนอนำเหนอ
ครับคือที่เห็นอยู่นี่คือเสื้อเป็นเสื้อรายการคืนลอยอังคารครับคุณผู้ชมแม่ๆครับ
ค่ะ
ฝากเข้าไปติดตามฟังด้วยใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเรื่องผีเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ
อ่า
เรื่องราวตื่นเต้นสยองขวัญ
เรื่องเหนือธรรมชาติ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณผู้ชมเข้าไปติดตามฟังได้เลยนะครับในช่อง YouTube อาณาจักรผีเราจะไลฟ์สดนะครับทุกคืนวันเสาร์
อืม
1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับพบกับนักเล่าจากทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับที่จะมาเล่าประสบการณ์สยองขวัญตื่นเต้นให้คุณผู้ชมได้ชมกันได้ฟังกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะฮะอยากจะบอกว่ารายการคืนลอยอังคารเนี่ยเป็นรายการที่เกี่ยวกับความเชื่อเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการฟังด้วย
อืม ใช้อย่าลืมใช้จักรยานกันด้วย
จักรยานปั่นไปฟังอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ปุ้ยนอกเหนือจากการไลฟ์สดใน
ว่า
YouTube
ค่ะ
รายการคืนลอยอังคารเรายังออกอากาศทางสถานีวิทยุ2คลื่นความถี่นะ ฮะ
สถานีอะไรบ้างคะ
มีที่ FM 103.5 สถานีลูกทุ่งจังหวัดลำปางนะครับ
อ๋อใครอยู่ลำปางก็ฟังได้เลย
ฟังได้เลยที่คลื่นนี้นะ 103.5 นะครับส่วนอีกคลื่นหนึ่งนะครับพี่น้องชาวราชบุรีถ้าฟังอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางสถานีวิทยุกรมสรรพาวุธทหารบก จังหวัดราชบุรี FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์ติดตามฟังได้เลย
อืม ค่ะก็อย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยทุกๆวันเสาร์
ครับผม ใช่ 1 ทุ่มครึ่งใช่ครับ
ทุ่มครึ่งนะคะเสร็จแล้วก็มาฟังเรื่องสยองแล้วนอนไม่หลับ
ใช่นะฮะก็ต้องหลับสิบางคนฟังไปหลับไปเลยก็มีบางคนฟังไปแล้วฝันตามเรื่อง
<laughs> อ่า ฝัน
<laughs> เรื่องเดียว
เอาสนุกสนานเลย
มันไป ก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นก็อ่ะ
นะ ก็อย่าลืมนะคะใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ
อย่าลืมนะฝากไปด้วย ครับ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนในคลิปนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ